ไอแดดอ่อนยามบ่ายแก่ๆ ที่บางใหญ่เริ่มทอประกายสีส้มยาวเหยียด รถกระบะเก่าของพัดแล่นผ่านทุ่งนาเขียวขจี ก่อนจะเลี้ยวเข้าไปในทางลูกรังแคบๆ ที่นำไปสู่บ้านไม้ทรงปั้นหยาหลังเก่าแก่ ความทรงจำวัยเด็กหวนคืนมาพร้อมกับฝุ่นที่คลุ้งตลบ ยังจำได้ไหมพิมพ์ ที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นสระบัวที่เราชอบแอบมาเล่นกัน พัดเอ่ยทักน้องสาวที่นั่งข้างๆ พิมพ์เพียงแค่พยักหน้า ดวงตากลมโตจับจ้องแต่ยังตัวบ้านที่เริ่มปรากฏเด่นชัดขึ้นท่ามกลางแมกไม้
มันดูเก่ากว่าที่ฉันจำได้เยอะเลยนะพี่ น้ำเสียงของพิมพ์แฝงความกังวล
ก็ผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะ พัดจอดรถสนิท เสียงเครื่องยนต์ดับลง ความเงียบสงัด ราวกับถูกกลืนกิน ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาแทนที่ มีเพียงเสียงลมพัดแผ่วๆ ผ่านใบไม้ที่ดังคล้ายเสียงกระซิบ บ้านหลังนั้นยืนตระหง่าน ราวกับโครงกระดูกผุพัง สีเขียวอมเทาซีดจาง เถาวัลย์เลื้อยพัน ราวกับมือที่พยายามฉุดรั้งอดีตเอาไว้ หน้าต่างหลายบาน ดูมืดสนิท ไร้ชีวิตชีวา
เอาจริงๆนะพี่พัดหนูว่าเราพักที่อื่นก็ได้นะ พิมพ์เอ่ยเสียงแผ่ว ที่นี่มันให้ความรู้สึกแปลกๆ
พัดหัวเราะเบาๆ คิดมากไปแล้วพิมพ์ ที่นี่แหละสงบดี เหมาะแก่การปั่นต้นฉบับ เขาลงจากรถ เดินอ้อมไปเปิดประตูให้พิมพ์ มาเถอะน่า อย่ากลัวไปเลย แต่ในแววตาของพัดเอง พิมพ์สังเกตเห็นประกายบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ มันไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความใคร่รู้ หรือบางทีอาจจะเป็นความท้าทาย ในบ้านอบอวลไปด้วยกลิ่นอับชื้น และฝุ่นละออง แสงแดดรำไร ลอดผ่านหน้าต่างที่สกปรก จับตัวเป็นคราบหนา เฟอร์นิเจอร์เก่าแก่ คลุมผ้าขาว ดูเหมือนวิญญาณที่รอวันฟื้นคืนชีพ เสียงไม้ลั่น ดังเป็นระยะระยะ ราวกับบ้านกำลังหายใจแผ่วเบา ห้องนอนเราอยู่ชั้นบนสุดเหมือนเดิม พัดบอก พลางลากกระเป๋าเดินทางขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาดน่าหวาดเสียว ทุกย่างก้าวเหมือนเป็นการรุกรานดินแดนของบางสิ่ง พิมพ์เดินตามหลังอย่างระมัดระวัง สัมผัสเย็นเยียบจากพื้นไม้ทำให้เธอรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก
พี่พัดเธอเรียกเสียงแผ่ว หนูรู้สึกเหมือนมีคนมองเราอยู่ตลอดเวลาเลย
พัดหยุดชะงัก หันกลับมามองน้องสาวด้วยรอยยิ้มบางๆ คิดมากไปแล้วพิมพ์ ที่นี่มันเงียบก็เลยรู้สึกแบบนั้น ตกกลางคืน ความเงียบยิ่งทวีความน่าขนลุก เสียงลมหวีดหวิวหลอดผ่านรอยแตกของหน้าต่าง ดังคล้ายเสียงครวญคราง พิมพ์นอนไม่หลับ เธอพลิกตัวไปมาบนเตียงเก่าที่ส่งเสียงดังกรอบแกรบ ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากทางปลายเตียง มันเบามากจนแทบไม่ได้ยิน แต่ก็มากพอที่จะทำให้ขนลุกชันไปทั้งตัว
พี่พัด เธอเรียกเสียงสั่น แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เธอค่อยๆลุกขึ้นนั่ง มองไปยังความมืดมิดรอบตัว หัวใจเต้นระรัว เสียงกระซิบนั้นหายไปแล้ว หรือว่าเธอแค่หูแว่วไป
เช้าวันต่อมาพัดดูสดชื่นกว่าเมื่อคืน เขาลงมาทำอาหารเช้าง่ายๆในครัวเก่าแก่ที่ยังคงมีกลิ่นอายของอดีต เมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหมพิมพ์ เขาถามขณะทอดไข่ดาว
พิมพ์ส่ายหน้า ไม่เลยพี่ หนูได้ยินเสียงแปลก
เสียงอะไร
ๆ เหมือนเสียงกระซิบ
พัดชะงักมือที่กำลังตักข้าวต้ม แล้วถามขึ้นว่า เสียงกระซิบเหรอ
ใช่ เบามากๆ แต่หนูมั่นใจว่าได้ยิน
ทั้งสองเงียบไปครู่หนึ่ง บรรยากาศในครัวดูอึมครึมขึ้นมาอย่างประหลาด เมื่อวานตอนที่เราเดินสำรวจบ้าน ฉันสังเกตเห็นประตูไม้เก่าๆ อยู่สุดทางเดินชั้นล่าง พัดเอ่ยขึ้น จำได้ไหมที่พ่อกับแม่ไม่เคยให้เราเข้าไป
พิมพ์พยักหน้าช้าๆ แล้วพูดขึ้นว่า ห้องใต้ดิน
ใช่ ฉันว่าเสียงที่เราได้ยินเมื่อคืน อาจจะมาจากข้างล่างนั้นก็ได้ พัดลุกขึ้นยืน เราลองไปดูกันไหม ทั้งสองเดินลงไปยังชั้นล่าง แสงสว่างส่องเข้ามาน้อยมาก จนต้องเพ่งสายตา ประตูไม้เก่าบานนั้นยังคงปิดสนิท มีฝุ่นจับหนาเคราะราวกับไม่มีใครเปิดมานานหลายปี พัดลองจับลูกบิด แต่ก็พบว่ามันถูกล็อกจากด้านใน ล็อกอยู่ เขาพึมพำ
พี่จะเปิดมันหรอ พิมพ์ถามด้วยน้ำเสียงกังวล
แน่นอนสิ ความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้นแน่ ในแววตาของพัดเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ยากจะต้านทาน พัดลงมือหารูปกุญแจสำรองทั่วบ้าน แต่ก็ไม่พบ เขาตัดสินใจงัดประตูห้องใต้ดินด้วยเครื่องมือช่างที่ติดรถมา พิมพ์ยืนมองด้วยใจระทึก เสียงไม้ลั่นดังเปาะเปาะหน้าหวาดเสียว ในที่สุดประตูก็เปิดออก เผลอให้เห็นบันไดไม้แคบๆที่ทอดลงสู่ความมืดมิด กลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินโคลนรุนแรงขึ้นจนแสบจมูก
พี่จะลงไปจริงๆหรอ พิมพ์ถามเสียงสั่น
แน่นอน พัดหยิบไฟฉายในโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงนี้นะ ถ้ามีอะไรผิดปกติรีบขึ้นไปเลย แสงไฟสาดส่องลงไปในความมืด เผยให้เห็นขั้นบันไดที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ พัดค่อยๆก้าวลงไปอย่างระมัดระวัง พิมพ์ยืนรออยู่ด้านบนด้วยความกระวนกระวาย เมื่อลงมาถึงข้างล่าง พัดก็พบว่าเป็นห้องใต้ดินขนาดไม่ใหญ่นัก เต็มไปด้วยข้าวของเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้าง ผ้าคลุมสีขาวซีดจาง คลุมทับเฟอร์นิเจอร์ และกล่องไม้หลายใบ ทันใดนั้นเอง แสงไฟฉายก็สาดไปกระทบกับผนังห้อง เขาพบร่องรอยขีดข่วนลึกๆ คล้ายรอยเล็บ และมีบางสิ่งที่คล้ายคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่ พิมพ์ ลงมาดูนี่ พัดร้องเรียกเสียงดัง
พิมพ์ค่อยๆก้าวลงมา เมื่อเห็นร่องรอยบนผนัง ใบหน้าของเธอก็ซีดเผือด มันคืออะไร เธอถามเสียงเบา
พัดทาใช้มือรูปร่องรอยนั้นเบาๆ ฉันไม่รู้ แต่ที่นี่มันไม่ใช่แค่ห้องเก็บของเก่า ขณะที่ทั้งสองสำรวจห้องใต้ดินอย่างละเอียด พัดก็พบกล่องไม้เก่าผุพัง ซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุม เขาเปิดมันออกด้วยความระมัดระวัง ภายในบรรจุสมุดบันทึกเล่มเก่า ปกหนังสีน้ำตาลซีดจาง ดูนี่สิพิมพ์ พัดเปิดหน้าแรกของสมุดบันทึก ตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ เริ่มต้นด้วยวันที่เก่าแก่มาก พวกเขาผลัดกันอ่านบันทึกนั้นอย่างตั้งใจ เนื้อหาในนั้นค่อยๆ เผยให้เห็นเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว เจ้าของบันทึกเล่าถึงความหวาดกลัวที่คืบคลานเข้ามาในบ้านหลังนี้ ความฝันร้ายที่ไม่สิ้นสุด เสียงกระซิบที่ตามหลอกหลอน และเงาประหลาดที่ปรากฏในความมืด
เขาบอกว่า มีบางสิ่งอยู่ในบ้านหลังนี้ พิมพ์อ่านด้วยเสียงสั่นเครือ บางสิ่งที่ต้องการเขา ในหน้าต่อๆมา ลายมือเริ่มสั่นเทามากขึ้น ข้อความวกวนและเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เจ้าของบันทึกเริ่มกล่าวหาคนในครอบครัว และสุดท้ายก็เขียนถึงห้องใต้ดินแห่งนี้ว่าเป็นที่ซ่อนของมัน เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของบันทึก พิมพ์ ถามด้วยความกลัว
พัดส่ายหน้า ในบันทึกไม่ได้บอกไว้ แต่ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องใต้ดินก็กระพริบถี่ๆ แล้วดับวูบ ความมืดมิดเข้าปกคลุมทันที
พี่พัด พิมพ์ ร้องเสียงหลง คว้าแขนพี่ชายไว้แน่น
ใจเย็นๆ พิมพ์ พัดรีบเปิดไฟฉายในโทรศัพท์อีกครั้ง แสงสว่างสาดส่องไปทั่วห้อง แต่ความรู้สึกเย็นเยียบและความหวาดกลัวยังคงปกคลุมอยู่ หลังจากเหตุการณ์ไฟดับ ทั้งสองคนตัดสินใจขึ้นจากห้องใต้ดินด้วยความรู้สึกหวาดระแวง พวกเขาพยายามทำใจให้สงบ และคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงอุบัติเหตุ แต่ในคืนนั้นเอง สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็เริ่มต้นขึ้น
พิมพ์ตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกอึดอัด เธอรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเธออยู่ เธอค่อยๆลืมตาขึ้นท่ามกลางความมืดสลัว และสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เลือดในกายเย็นเยียบ ที่ปลายเตียงมีเงาดำทะมึน รูปร่างคล้ายคน ยืนนิ่งอยู่ มันสูงผิดปกติและดูบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัว พิมพ์กรีดร้องสุดเสียง พัดรีบลุกขึ้นมาเปิดไฟ แสงสว่างจ้าทำให้เงาดำนั้นหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย
เกิดอะไรขึ้น พิมพ์ พัดถามด้วยความตกใจ
พิมพ์ตัวสั่นเทา ชี้ไปยังปลายเตียง เงา ฉันเห็นเงา มันยืนอยู่ตรงนั้น
พัดสำรวจไปทั่วห้อง แต่ก็ไม่พบอะไร เธออาจจะฝันร้ายก็ได้พิมพ์
ไม่ ฉันเห็นจริง มันดำมืดและน่ากลัวมาก น้ำตาเริ่มคลอเบ้าของพิมพ์
คืนนั้นทั้งสองคนนอนไม่หลับ พวกเขานั่งหลังชนกันกลางห้อง แสงไฟสว่างจ้า แต่ความหวาดกลัวยังคงเกาะกินหัวใจ เช้าวันต่อมา พัดตัดสินใจโทรศัพท์หาญาติผู้ใหญ่ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ เพื่อสอบถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบ้าน และเจ้าของบันทึก สิ่งที่ญาติเล่ามานั้นน่าตกใจ เจ้าของบันทึกคือคุณปู่ทวดของพวกเขาเอง ท่านมีอาการทางจิตในช่วงบั้นปลายชีวิต และเชื่อว่ามีบางสิ่งชั่วร้ายสิงอยู่ในบ้าน ท่านเคยเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงกระซิบ และเห็นเงาดำๆเหมือนที่พิมพ์เล่าให้ฟังเลย ญาติกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้า สุดท้ายท่านก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบท่านอีกเลย คำพูดของญาติทำให้พัดและพิมพ์รู้สึกขนลุกซู่ เรื่องราวในบันทึกและสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาด แล้วห้องใต้ดินล่ะครับ พัดถาม ห้องใต้ดินเป็นห้องที่ท่านไม่ชอบให้ใครลงไป ท่านบอกว่ามันเป็นประตูสู่อีกโลกหนึ่ง หลังจากวางสาย พัดและพิมพ์มองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น ความสงสัยใคร่รู้ในตอนแรก แปลเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวที่แท้จริง
คืนนั้นเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง มันดังชัดเจนกว่าเดิม ราวกับมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหูของพิมพ์ ออกไป ออกไปจากที่นี่ พิมพ์สะดุ้งตื่น เธอเห็นเงาดำทะมึนปรากฏขึ้นที่หน้าประตูห้องนอน มันค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาอย่างช้าๆ
พี่พัดพิมพ์ร้องเรียกสุดเสียง
พัดรีบลุกขึ้น แต่เงาดำนั้นก็พุ่งเข้าใส่พิมพ์อย่างรวดเร็ว เธอหวีดร้องด้วยความตกใจ พัดรีบคว้าไฟฉายส่องไปยังเงาดำ แสงสว่างทำให้มันชะงักไปชั่วขณะ ก่อนที่จะเลือนหายเข้าไปในความมืด
มันต้องการอะไร พิมพ์ตัวสั่นเทากอดพี่ชายไว้แน่น
ทั้งไม่รู้ แต่เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย ทั้งสองรีบเก็บของเท่าที่จำเป็น แล้ววิ่งลงบันไดอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมาถึงชั้นล่าง ประตูทางออกก็ถูกปิดสนิท เปิดไม่ออก พัดพยายามบิดลูกบิดอย่างแรง แต่ประตูก็ยังคงแน่นสนิท ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบก็ดังมาจากทุกทิศทาง ราวกับมีวิญญาณนับร้อยกำลังกระซิบอยู่รอบตัวพวกเขา
พัดตัดสินใจว่าทางเดียวที่จะรอดคือการกลับไปที่ห้องใต้ดิน บางทีความลับของมันอาจจะซ่อนอยู่ในนั้น ทั้งสองเดินลงไปยังห้องใต้ดินอีกครั้ง แสงไฟฉายสาดส่องไปทั่วห้องที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและความเย็นเฉียบ เสียงกระซิบดังตามพวกเขาลงมาราวกับกำลังเยาะเย้ย ขณะที่พัดกำลังสำรวจไปรอบๆ เขาก็สังเกตเห็นสัญลักษณ์แปลกๆ ที่ถูกสลักไว้บนพื้นไม้ใต้พรมเก่าผืนหนึ่ง พิมพ์ ดูนี่ พัดชี้ให้ดูสัญลักษณ์นั้น มันเป็นวงกลมที่มีเส้นสายแปลกประหลาดอยู่ข้างใน ทันใดนั้นเอง สมุดบันทึกที่วางอยู่บนโต๊ะก็เปิดขึ้นเองอย่างช้าๆ หน้าหนึ่งปรากฏขึ้น มีข้อความเขียนด้วยลายมือที่สั่นเทาว่า มันต้องการสิ่งที่ถูกทิ้งไว้
อะไรคือสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ พิงถามด้วยความหวาดกลัว
สายตาของพัดพลันเหลือบไปเห็นตุ๊กตาไม้เก่าๆตัวหนึ่ง วางอยู่ในมุมห้อง มันดูเก่าและน่ากลัวอย่างประหลาด ตุ๊กตาตัวนั้น พัดพึมพำ พ่อเคยบอกว่ามันเป็นของเล่นของคุณปู่ทวดตอนเด็กๆ พัดค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ตุ๊กตาไม้ตัวนั้น ความรู้สึกเย็นเฉียบแผ่ซ่านออกมาจากตัวมัน เสียงกระซิบดังกระหึ่มขึ้น ราวกับกำลังโกรธเกรี้ยว มันต้องการตุ๊กตา พัดเข้าใจในที่สุด เขาหยิบตุ๊กตาไม้ขึ้นมา ทันใดนั้นเอง เงาดำทะมึนก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขา มันสูงและบิดเบี้ยว น่ากลัวกว่าที่เคยเห็น
มาแล้ว พิมพ์ร้องเสียงหลง
พัดยื่นตุ๊กตาไม้ไปข้างหน้า นี่สิ่งที่แกต้องการใช่ไหม เงาดำนั้นจ้องมองตุ๊กตาด้วยความอาฆาต ก่อนที่จะค่อยๆ ยื่นมือที่เรียวยาวและดำมืดออกมาคว้ามัน ทันทีที่มือของเงาดำสัมผัสตุ๊กตา ก็เกิดแสงสว่างจ้าขึ้นภายในห้องใต้ดิน เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสนั่น ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับสู่ความเงียบสงบ เมื่อแสงสว่างจางหายไป เงาดำนั้นก็หายไปพร้อมกับตุ๊กตาไม้ ความรู้สึกเย็นเฉียบและความกดดันที่ปกคลุมบ้านหลังนี้มาตลอดก็จางหายด้วย พัดและพิมพ์ยืนกอดกันแน่นด้วยความโล่งอก พวกเขารู้ว่าฝันร้ายได้จบลงแล้ว เมื่อรุ่งเช้าทั้งสองคนออกจากบ้านหลังนั้น โดยไม่หันหลังกลับ พวกเขาทิ้งเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวไว้เบื้องหลัง พร้อมกับความทรงจำที่จะตามหลอกหลอนไปตลอดกาล และบางทีเสียงกระซิบนั้นอาจจะยังคงแผ่วเบาอยู่ในความเงียบของบ้านหลังนั้น รอคอยเหยื่อรายต่อไป แล้วค่อยพบกันใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ